ซุปมะเขือในที่ประตำแรง แซ่บๆจ้ามากินน้ำกันเด้อ ผักแพรวยายที่ปลูกติดอยู่แต่ผัก คนที่เป็นภูมิแพ้เป็น โรค กินสมุนไพรจะหาย เฮ็ดเองแซ่บเอง ไม่หอม
มีซุปบักเขือ ซุปบักเขือหรือเงียนบักเขือเฮ็ดเองนะจ้าเนี่ยตำบ่แหลกเป็นหน่วยๆเยอะ แซ่บๆผักบ่มีมื้อนี้บ่ได้
นะ มักจังเหรอ แซ่บ
มีซุปบักเขือ ซุปบักเขือหรือเงียนบักเขือเฮ็ดเองนะจ้าเนี่ยตำบ่แหลกเป็นหน่วยๆเยอะ แซ่บๆผักบ่มีมื้อนี้บ่ได้ มีซุปบักเขือ ซุปบักเขือหรือเงียนบักเขือเฮ็ดเองนะจ้าเนี่ยตำบ่แหลกเป็นหน่วยๆเยอะ แซ่บๆผักบ่มีมื้อนี้บ่ได้
ผักแพรว กับต้นหอมพอได้สะระแหน่มาปลูก3 เที่ยวแล้วบ่ติดจักเที่ยว คนมือหอนคนเหลือปลูกสะระแหน่บ่ติด
เก็บผักมีต้นหอมเฮากับผักแพรวในสวนเฮาเนี่ยแหละ ซื้อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่น้อยอุ่นแล้ว สวัสดีค่ะมากินข้าวจ้าเช้านี้ กินข้าว แล้วจ้ะ ให้ที่มากินแห้งๆเอาไปปิ้งจนแห้ง มาจ้ะ
โรคภูมิแพ้โรคความดันโรคนะ มักจังเหรอ แซ่บ ผักแพรว กับต้นหอมพอได้สะระแหน่มาปลูก3 เที่ยวแล้วบ่ติดจักเที่ยว คนมือฮ้อนคงจะปลูกสะระแหน่บ่ติด
ซุปใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา ผงนัว
แค่นี้
สวัสดีค่ะมากินข้าวจ้าเช้านี้ กินข้าว
ซุปมะเขือในที่ประตำแรงไหม มักจังเถอะ ครับ
ซุปใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา ผงนัว
แค่นี้ แซ่บๆจ้ามากินนำกันเด้อ โรคภูมิแพ้โรคความดันโรค
นี่ดิบ่ได้เฮ็ดรสจัด
โรคภูมิแพ้โรคความดันโรค โรคภูมิแพ้โรคความดันโรค ไหม มักจังเหรอ แซ่บ ซุปมะเขือในที่ประตำแรง เฮ็ดเองแซ่บเอง ไม่หอม เฮ็ดเองแซ่บเอง ไม่หอม โรคภูมิแพ้โรคความดันโรค
จ้ะ นี่ที่มากินแห้งๆเอาไปปิ้งจนแห้ง
มาจ้ะ ผักแพรวยายที่ปลูกติดอยู่แต่ผัก
เก็บผักมีต้นหอมเฮากับผักแพรวในสวนเฮาเนี่ยแหละ ซื้อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่น้อยอุ่นเราได้เก็บผักมีต้นหอมเฮากับผักแพรวในสวนเฮาเนี่ยแหละ ซื้อ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่น้อยอุ่นเราได้
ผักแพรวยายที่ปลูกติดอยู่แต่ผัก
จ้ะ นี่ที่มากินแห้งๆเอาไปปิ้งจนแห้ง
มาจ้ะ ผักแพรวยายที่ปลูกติดอยู่แต่ผักนะ มักจังเหรอ แซ่บ ซุปมะเขือในที่ประตำแรงทางเดินหายใจ ไหมมักจังเหรอ
ครับ สวัสดีค่ะ มากินข้าวจ้าเช้านี้ กินข้าว
ผักแพรว